อยู่แต้มที่หก อยู่ สองตัวแล้วเนี่ยมีสองตัวนี้เนี่ยอยู่โอ้บินเลยทุกคน อยู่ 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 สวัสดียามเย็นด้วยนะครับเย็นนี้เรามาตกปลาช่อนที่อ่างเก็บน้ำกันนะหลักๆผมใช้เป็นกบใบพัด KINGFROG Original นะครับตัวสีแดงนะทุกคน ช่วงนี้ลมแรงนะครับแต่ไม่มีผลกับกบใบพัดนะเพราะว่าตัวใบพัดเนี่ยจะช่วยส่งเหยื่อให้ไกลนะครับเดี๋ยวผมใช้ตัวนี้แหละ เรามาลุ้นกันว่าปลาจะนอนข้างไหม KINGFROG Original นะครับกบใบพัดค่าย KINGFROG ทุกคนดูกัดยับ ดูมีแตรอยฟันเนี่ยครับตัวเดียวนี้ผมใช้คุ้มเลยนะครับ อี โอ้โหทุกคน บอกบอกได้เรื่อง กัดใกล้ๆนี่เองอะสำหรับผมแต้มแรกแต้มแรกจะเป็นแบบนี้เสมอ อยู่ สองตัวแล้วเนี่ยมีสองตัวนี้เนี่ย คนเต็มแรกมาแล้วครับบล็อกบล็อกครับบล็อกบล็อก มีสวิงแต่ไม่ใช้อีกแกหนึ่งแต้มครับกบ original ของค่าย KINGFROG นะผมดัดใบพัดแบบดังบล็อกบล็อกเลยทุกคนนี่ ตัวนี้ผมใช้เป็นสีแดงนะครับพอดีน้ำกระทบฝั่งเสียงดังนะเราจะต้องใช้เหยื่อมีเสียงเรียกเข้ามาหน่อยนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีตัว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 ตาม ดูโอ้บินเลยทุกคน โอ้ย นึกว่าตัวใหญ่ เดี๋ยวเอาขึ้นมาก่อน ใส่มินิมอลผมนึกว่าตัวใหญ่ตามอีกหนึ่งแต้มนะครับอดใจบล็อกๆเราไม่ไหวนะทุกคนกบใบพัด KINGFROG Original นะครับ โอเคตัวนี้ผมขอเอากลับไปปล่อยนะเพราะว่าผมมีอ่างส่วนตัวอยู่เดี๋ยวผมไปปล่อยไว้ ดู อยู่ตรงลมเบาๆนี่เองทุกคน ผมส่งเลยนะมันจุกก่อนทีแรกครับ ผมต้องขอตักดีกว่า โอ้พลาดไปหลายตัวแล้ว ที่ไม่ยอมตักนี่โอเคหนึ่งแต้มกลับเป็นกบ KINGFROG Original นะครับตัวนี้สีแดงทุกคน ช่วงโซนนู้นอะลมค่อนข้างแรงนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาตีนี่แหละหลบลมหน่อยโอเคให้หนึ่งแต้มแผ่วันนี้กะว่าจะวนรอบเวสักสองสามรอบนะทุกคนน่าจะไม่ได้ลมตั้งแต่แรกที่เราลงเลยไป อยู่ ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราเอาไกด์ขยับไปก่อน แต่พี่สี่เรามาเลยคน อยู่แถวนี้นี่เอง โอเคเดี๋ยว ขอไปตั้งลำหน่อยนะครับเพราะว่าเรือไหลเร็ว เนี่ยจุดตอนแรกเราได้ตรงนี้ตัวที่สองได้ตรงโน้นไง KINGFROG Original นะครับกบใบพัดค่าย KINGFROG ครับทุกคนลมค่อนข้างแรงเลยนะ ไปยังได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ เดี๋ยวไปหาที่หลบลมตกกันดีกว่า ไป อยู่ ใจดีด้วยนะ ค้นอีกหนึ่งแต้ม เออนึกว่าจะไม่กัดแล้ว โชคดีตัวนี้ซ้ำนะทุกคน เอ้า โอเค KINGFROG Original นะครับยามเย็นนะทุกคนเป็นกบใบพัดค่าย KINGFROG นะ โอเค ตัวนี้จะขอเก็บนะ มีเวลาอีกนิดหน่อยนะครับไปเดี๋ยวเราลุยกัน อยู่แต้มที่หก แต้มที่หกแต้มที่หก อยู่ตรงลมเบาเนี่ยนะครับทุกคน โอเคขอตักหน่อยนะ คนกัดเป็นกบ KINGFROG Original นะครับตัวเดียวตัวเดิมเลยสีแดงนะทุกคนยังดีที่ลมเบาให้เรานะทุกคน อีกหนึ่งแต้มเดี๋ยวเราเก็บก่อนแบบนี้ ทุกคน มันดึงไปเลย ดึงตอนที่เหยื่อตกอ่ะ อยู่ไหมยังอยู่ไหม ผมว่าไม่ได้แล้วล่ะ ถ้าได้ทุกตัวนี่ผมว่าเยอะเยอะแน่นอนครับแต่วันนี้ได้แค่หกตัวไปเดี๋ยวผมกลับก่อนนะครับ มืดละ เสียดายนะโหตอนเย็นนี่กัดดีมากนะครับไม่ได้ตัวสี่ห้าตัวเลยโอ้โหตัวไซส์ดีๆทั้งนั้นเลย ผลงานเหยื่อตัวเดียวตัวเดิมนะครับ KINGFROG Original ไปเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวมาหน้าเวใหม่มาดีๆแบบนี้ต้องมีซ้ำอะรอบหน้าเดี๋ยวมาใหม่ครับ ลองลองเช้ามืดดูบ้างเนาะ